วันนี้จะมาปลูกทุเรียนกันครับ มีพันธุ์หมอนทองกับก้านยาวทุเรียนคู่นะครับ จะสาธิตให้ดูวิธีการเอาถุง เอาต้นออกจากถุงดำเนี่ยนะครับ หลายคนทำผิด ทำให้รากเขากระทบกระเทือน ค่อยๆนะครับ ค่อยๆ ค่อยๆนะครับรากเขากระทบกระเทือนน้อยที่สุด จะใช้คัตเตอร์กรีดให้รอบก็ได้แล้วแต่ถนัดผมมีซ้าย ก็เลยต้องอย่างนี้นะ <coughs> จุดประสงค์จริงๆคือต้องการที่จะคลี่รากที่เขามัดอยู่ใต้เนี่ยครับ น่าจะเห็นนะฮะ พยายามจะ กระจายรากออกมาให้เยอะที่สุด นะ นั่นอยู่ เอาลงดินครับ หันไปทางไหนดีเอ่ยวันนี้เราจะปลูกหันตามขวางนะครับตามขวาง ก้านยาวต้นครับก้านยาวมา เหมือนกันครับก้านยาว การ ค่อยๆเจาะรากเบาๆนะครับเบาๆ ถุงดำมันจะมี ตามอยู่ นะครับค่อยๆนะครับ อันนี้ เรา โอ้นี่มีน้ำหมดอยู่ข้างในด้วยเอาไม่เป็นไรอยู่ด้วยกัน เนี่ยครับเห็นรากที่เขาขดอยู่ไหมฮะค่อยๆคลี่เขาออกมานิดนึง เบาๆนะครับเบาๆค่อยๆคลี่รากเขาออกมานิดนึง แล้วดูอันนี้หันตามนี้เราก็จะหันไปทางเดียวกัน เราก็จะหันไปทางเดียว หลังจากนั้นก็จะ ค่อยๆดึงอย่างง่ายได้ รากก็จะไม่ช้ำเลยนะครับ รากก็จะไม่ช้ำเลย นี่เดี๋ยวเราก็กลบดินให้เป็น กระทะพูนๆได้เลยนะครับ มือก็ได้ครับจอบก็ได้ ประมาณนี้ครับ นะครับหลังจากกบแล้วนะครับก็จะทำเป็น เนินดินขึ้นมาครับเหมือนกระทะคว่ำเพื่อ ไม่ให้น้ำนั้นท่วมขังนะครับ อันนี้เราไปดูอีกคู่หนึ่งที่ปลูกก่อน สองต้นแรกอันนี้เป็นพวงมณี ต้นซ้ายมือกับหมอนทองต้นขวามือนะครับเป็นหมอนทอง ปลาจีนแท้ๆนะ อีก5 ปีครับเจอกันคู่นี้ครับ ที่เหลือก็ เหลือนิดๆหน่อยๆนะครับในสวน เช้าตัดขายไปเยอะอยู่